เอาเรื่องแรก มึงมาทวงหาเหวน้าแตเปิดรับบริจาคน้าแตเปิดรับบริจาคคนแรกด้วยนะพวกมึงน้าแตเปิดรับบริจาคมึงตายดูสิแล้วกูจะโอนไปให้สัก50 บาท มึงอย่ามาสาระแน มึงตายก่อนแล้วกูโอนให้เลย50 บาท อย่างมากกูเห็นใจมึงหน่อยมึงเด่นแป๊บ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 กูจะโอนให้มึง100มึงลองตายดูสิ เดี๋ยวกูจะโอนให้ น้าแตเปิดรับบริจาคสู่แม้สู่แม้น้าแตเปิดรับบริจาคบัญชีกูหรือเปล่าบัว ไม่ใช่บัญชีกูเลย ไม่ใช่บัญชีน้าแตเลย ถ้าเป็นบัญชีน้าแตมึงเอา statement มึงเอาสลิปมาฟาดหน้ากูให้ ปากแตกดูสิ มึงไปเอาสลิปมาฟาดหน้ากูเลยไปถ้ามึงมีน่ะ พวกมึงอย่ามาซอล่อเซเล่ เข้าใจไหม เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีของแม่ชมพู่ เขาเอามาใช้อะไรเขาเอามาใช้ในงาน เงินก็เข้าตามจำนวนที่เขาออกข่าว ใช่ไหมล่ะ หรือมึงอยากได้ มึงอยากได้ใช่ไหมถ้ามึงอยากได้มึงตายที่อีสาน มึงตายสิกูจะบริจาคให้มึงเลย50 บาทมึงเอาเปิดบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนให้ มึงอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูโอนให้ มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ใช่ไหม ก็ลูกเขาเสีย ก็น้องชมพู่เขาเสีย หลานกูตาย5 ขวบสัว